ดีค่ะ你好大家好นะคะ มาพบกับเซลมิลินอีกแล้วนะคะ ที่โอโมดา JAECOO นะคะ สาขารังสิตค่ะ วันนี้นะเราถือกุญแจตัวอะไรอยู่ทายได้ไหม ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น JAECOO 5 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Max นะคะ ราคาพิเศษนะตอนนี้นะคะจะอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมิลินอาจจะพามาดู สิ่งที่พิเศษของรถคันนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีกล้องหน้ามีระบบ ADAS ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กล้องรอบคันนะคะ 540 องศานะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวนี้นะวิ่งนะคะ ชาร์จครั้งหนึ่งนะ วิ่งได้ถึง 461 กิโลเมตรเลยนะคะ วิ่งได้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกัน ด้านบนหลังคานะคะ ก็จะมีตัว panoramic glass นะคะ เดี๋ยวเรามาดู เปิดมาก็จะเป็นพวก Welcome Seat ต่างๆนะคะ มีไฟ Ambient Light นะคะ ทั้งหมด 64 เฉดสีเลยนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือกนะคะ เข้ามาดูข้างในกัน ตัวนี้นะคะ หน้าจอค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกระบบนะคะที่พวงมาลัยนะคะ มีระบบ Cruise Control นะคะ ปรับตั้งระบบ ADAS นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ตัวเปิดนะคะ ตอนนี้คือว่ารถนี้เป็นรถ demo นะคะ ก็เรายังเปิดไม่ได้เพราะว่าเขาเอาตัวแบตเตอรี่ออกนะคะ คันนี้นะคะชาร์จไฟ AC นะคะ รองรับสูงสุดได้ 11 กิโลวัตต์เลยนะ ตัวนี้นะ ถ้าไฟ DC นะคะ ก็รองรับสูงสุดได้ถึง 80 กิโลวัตต์เลยนะคะ ตัวนี้วิ่งได้ถึง 461 กิโลเลยนะคะ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะ มาทดลองขับกับเซลมิลินได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมิลินจะพาดูรอบคันนะ แล้วก็พาทดลองขับด้วยนะคะ วันนี้再见ลาก่อนค่ะ